ออกัสออจิ๊บ มันไม่เต็มจริงเต็มจริงคือใหญ่
อาคิดกลัวไหมกิ้งกือใหญ่น่ะ
กลัว
กลัว
คือใหญ่มันอยู่รูดอยู่ข้างหลังมาก
หรอคะ
ใช่
อ่ะเดินออกมา ไปหาดอกไม้สีม่วงๆสิอยู่ไหน
มันเป็นลูกโป่งมันกระเด็นไปนู่น
จ้ะ
กระเด็นไป
ไปหาดอกไม้สีม่วงๆเร็ว นู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่น
แล้วจุดตรงนี้
ใช่ค่ะอ่ะเดินไปสิคะ สวยไหมคะ สวยค่ะ
จอจับได้ไหม
จับได้ค่ะ โอ้ยโอ้ยล้ม
ตรงนี้จะมี
มีอะไรคะ
ดอกไม้
ดอกไม้เหรอคะ
ตรงนี้จะมี
จ้า
แต่แบบ
ดอกไม้สีอะไรเนี่ย
สีปิ้ง
สีปิ๊งเก่งมากเลย
ตรงนู้น ตรงนี้สีอะไร
สีอ้อเล่นไหมคะ
โอ้ย
ค่ะ
อันนี้สีอะไร
สีขาวค่ะ
สีขาว มนุษย์ มนุษย์ตรงนี้จะมีเยอะ
ตรงนี้ก็ไม่มีเยอะเลย
ตรงนี้
มันจะมีมดกัดไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งตอนนี้อาคิดอยู่ไหนคะ
อาทิตย์จุดจนหลังบ้านค่ะ
อาคิดอยู่สวนหลังบ้านค่ะ อาคิดมาดูดอกไม้ค่ะอยู่ที่ฟาร์มปูหลังบ้านนะคะ จ้า อาคิดพาเพื่อนๆไปดูหอยสิหอยอยู่ไหนหอยเล็กอะ หอยจิ๋วเล็กๆอะ
ไหนอยู่ตรงนู้น
เอาไปเลย
ไม่จะมาเลย
ไปไป ไหนคะ ไหนไหนไข่หอยอยู่ไหน
ไปอ่อนหน่อยดิ
โอ้นี่ไข่หอยเชอรี่
นี่แบบนี้
ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มี
หอย หอย
เฮียอะไร
นี่หอย
อะไรนะคะ
หอย
หอย ไปเอาชิปไปดูหอยตัวที่มันแตกเป็นลูกแล้วข้างหลังไปเดินไปต้นนู้น ทางนู้นน่ะ
นี่บอกไอ้การ
ไอการเดินไปเลย
อ่อนมัน เน่าแล้วเหรอ
มันเน่ามันตายแล้ว
ตายแล้ว
ไปเดินไปเลย
ก็ต้องมา
นี่นี่หอยอยู่ในนี้ไหมหอยเล็กๆอ่ะ
ไอ้เล็กๆอยู่ไหน
โอ้นี่หอยเล็กๆหอยจิ๋วๆนะคะ
นี่ ถึงนี้จะมี
ตรงไหนคะ
นู้น ถึงนี้จะมี
อ่ะชิจะ เดี๋ยวแม่จะจับมาให้เพื่อนๆดูนะ นี
จะจะ
่หอยเล็ก
จะ
อาชิจับดูสิ ปล่อยเลยนะ ไปเลย
ตรงนี้จะมี
ตรงนั้นก็มีเหรอคะ
ได้มาดู
ไหนคะ
นี่
โอเค เดี๋ยวไปดูไปดูรังหอยไปดูไข่หอยหน่อยไข่หอยอยู่ในกระมังนู่นนู่นข้างหลังนู่น พาเพื่อนๆไปดูไข่หอยก่อนเลยค่ะ ไปไปไปเดินไปเลย ตอนนี้อาคิดอยู่สวนหลังบ้านนะคะหลังบ้านอาคิดมีเลี้ยงปูนาแล้วก็เลี้ยงหอยเชอรี่ด้วย ว้าว Amazing ไหมคะ
ไม่จริง
ค่ะ มีไข่หอยเอาไข่หอยมาฟักนะคะ ไป ไปดูกุ้งกัน พาเพื่อนๆไปดูกุ้งสีกุ้งอยู่ไหนลูก
กุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่นี่ กุ้งระบอนู้น
กุ้งอยู่บ่อโน้นค่ะ
บ่อนี้
มาตรงนี้ไหนคะไหนกุ้งอยู่ไหนคะ
นี่
อันนี้เราเลี้ยงกุ้งด้วยนะคะไหนอ่ะมันไม่ออกมา อ้าวไม่ออกมาเลยอ่ะ
มันนอนหลับ
มันนอนหลับ มันไม่ออกมานี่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 แม่เจอแล้วแม่เจอแล้ว
กระโดดกระโดดกระโดด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กระโดด
ไหนนะเห็นไหมคะเห็นกุ้งไหมคะ มันไปแล้วหนุนหนุนไปแล้ว เห็นไหม บ๊ายบาย ไปไหนต่อ
ไป
อืมฟาร์มปูนาของอาคิดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ตรงนี้ กบ
ตรงนี้เลี้ยงกบ เลี้ยงหอยแล้วก็เลี้ยงกุ้งค่ะ อันนี้ก็ลูกหมูค่ะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ เอาไปไหนต่อ
ไปตรงนู้น
ไปตรงนู้นไม่มีอะไรแล้วตรงนู้นอะ ไปไปดูดอกไม้กันต่อดีกว่า ไป
ตกไม่ตรงนี้จะมี
นู่นแหละออกไปตรงนี้แหละออกไปตรงนี้แหละ เนี่ย อุ้ย มีเห็ดอะไรด้วยอาคิดไปดูสิ เห็ดอะไรอ่ะ มันกินไม่ได้นะ อย่าไปจับมันนะลูก จ้ะ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไร ว้าว เราเจอเห็ดด้วยค่ะ เห็ดอะไรคะ
เห็ด เห็ด
เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไป ไปดอกไม้กันดีกว่า
ไปดูดอกไม้ตรงนู้น
ไปทางนู้นอ่ะเดินไป เดินนำหน้าแม่ไปเลย เดินไปเลย ไปไปไป
ไม่มีแรงเดิน เอ้า แม่เตี้ยไอ้ไม่ตั้งใจอะไร
ไม่รู้สิคะ
ดูกัน แล้วจะเอานี่ไปจิ้ม
เอาเอาคลิปไปไหวเพื่อนๆก่อน ฝากติดตามก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะอีกนิดนะคะบ๊ายบาย